สวัสดีค่ะ จากที่ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ ไม่ได้ลงคลิปนะคะ ตอนนี้ก็ไปทำงานแล้วก็ขายของด้วยค่ะ เลยไม่มีเวลามาลงคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ วันนี้นะคะวันหยุดวันนี้เรานำเสนอก๋วยเตี๋ยวหลอดนี่จ้ะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดสูตรของคุณป้านะคะ นี่ น่ากินยังไงเอ่ยเดี๋ยวลองชิมก่อนเลย อืม อืม หากินยากแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวหลอดแบบสูตรโบราณ เนี่ยค่ะ ข้างในก็จะมีถั่วงอกนะคะ มีเต้าหู้ มีมีกุ้งแห้ง แล้วก็ไปนึ่ง โรยด้วยหมูสับแล้วก็ต้นหอมผักชีจ้า
มันบาดไหม
อืม อืม บ๊ายบาย